สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเทสกบแมนลำปางนะครับ รุ่นดั้งเดิมนะครับ ตัวกลมนะครับ ขนาด 6 เซนนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับงานเขื่อนนะครับ หรืองานชะโดนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกาดกันสวะนะครับ แบบท่อนะครับ อย่างดีนะครับ ลุยได้ทุกหมายนะครับ และตัวเบ็ดโอนเนอร์นะครับ ขนาด 2O นะครับ เดี๋ยวเรามาชม action กันครับว่าจะเป็นยังไง ก็ช้าๆก่อนนะครับ ตบน้ำเสียงเพราะมากนะครับตัวนี้ ก็ใช้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วมากอไวมากนะครับ นี่ครับ ไม่มีมุด ไม่มีสายนะครับ อีกครั้งนึงนะครับ นี่ครับ ลงไปนะครับ สามารถกอกลับมาได้เลยนะครับ ไม่มีมุดนะครับ กอไวนะครับ นี่ครับ กอไวนะครับ กอช้านะครับ โอเคครับ ดอกสวยงามมากครับตัวนี้ครับ แมนลำปางนะครับ ขนาด 6 เซนครับ ขอบคุณครับ